ปลาร้าเป็นตัวปลาร้าเป็นตัวตัว One two three let's go in your in my mouth and จูดเคี้ยวเข้าไปเลยจ้า บึงที่ต้นมะม่วงค่ะ อืม อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับแซ่บน้องขวยอีสานคือเก่าเด้อจ้าวันนี้จะพาไปกินสมเด้อจ้ามีหมักอย่างแน่หมักต้องหมักกระท้อนอืมแซ่บแซ่บ หมักม่วงสิบ่ฝัน สิสับ เอาไว้ก่อนเด้อจ้า วิธีการกินหมักม่วงเอาน้ำปลาไหลมาไว้ตรงนี้ เห็นบ่คะ นี่ สับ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  นี่ค่ะเห็ดแบบนี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ อือหือมะม่วงเมนูที่สอง นะคะ ให้เป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นอย่างเพื่อเฮ็ดแบบนี้เพราะว่าให้เขาน้ำเขาเนื้อเลยค่ะเดี๋ยวจะกินอันนี้ก่อน ปลาร้าเหนียวเหนียว ปลาร้าตอนใส่น้ำ เดี๋ยว หาปลาขาวน้อยก่อน นี่ ปลาซิวอ้าวเนี่ย นี่ นี่ค่ะจังใส่ค่ะ อืม ไปค่ะ อืม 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 เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งก่อน น้ำลายแตกวะค่ะ อืม เอาหน่อยที่แซ่บกระมูกินหมดทุกเมนูเลย อืมนี่ค่ะ One two three let's go อืม อืม ขัดข้องทางเทคนิคเนาะค่ะเอาไหมค่ะ หมักม่วงเรานี่สิมาเป็น กระท้อนกระท้อนเฮ้ยฝนกระตกไปเนี่ย ต้องค่ะบักต้องค่ะบักต้องปุยไฟไม่ไงมาฝาก อืม กินเปรี้ยวหวานก่อนด้วยจ้ะ เดี๋ยวก็จะกินนี่ อืม อืม หวาน ผสมกันนะ ต่อไปจะเป็น มะขอ แกะใส่ถ้วยก่อน ใส่น้ำปลาร้ากินแซ่บแบบนัวๆเด้อค่ะมันจะเป็นหวานๆน้ำปลาร้าจะเป็นรสหวานๆนัวๆ พอดีกินเลยค่ะ อืม นี่ค่ะ อืม มะข้อสมนิดนึง อืม เอาข้าวหมออีกก่อนเด้อ ข้าวหมอแซ่บ อืมมาเด้อจ้ะกินนำกัน จิ้มหนึ่งสอง อืม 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 สับด้วยค่ะ <coughs> อืม สับด้วยค่ะบักม่วงน่ะ มะม่วงน่ะ สับค่ะ น้ำจิ้มเหนียวเหนียว นัวนัวใส่หอมแดงพร้อม ปลาร้ากินแซ่บแบบนัวๆสั่งซื้อได้เด้อจ้าที่เพจกินแซ่บแบบนัวๆสองของเอื้อยเพิ่น เพิ่นขายหลายอย่างเด้อจ้า อืม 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 เอาเปียกออกก่อนค่ะมันหยาบ อืมมาเด้อจ้า มากินส้มนำกันคิดบ่คิดอยากกินบ่ได้เด้อแบบนี้ อืม อืม ข้าวเม่า อืมเขาบ่ถือเสียบ่เนาะ ข้าวเม่า ข้าวเม่าน้อยจ้ะ อืม จุ๊บๆบีบทางกันนิดนึง อืม ปลาร้ายายเพิ่นแซ่บอีหลีจ้ะ เพิ่นเฮ็ดให้อาหารน่ากินมากขึ้น อืมอืม อืม อืม อืมสมสุยาง พี่น้องมักเมนูใดมักผลไม้ชนิดใดก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า เดี๋ยว มะม่วง เอาตอนปลาร้าก่อน อืม ใส่หัวหอมพร้อม น้ำปลาหวานแล้วก็ปลาร้าน้ำปลาร้านัวๆอืมนี่ค่ะ อืม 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 ใส่หัวหอมพร้อมค่ะ อืม อืม ต้อง หวาน ไม่เข้าใจไม่เข้าไม่เข้ากัน สมนิดนึง เอ้ยกินได้หลายมะม่วงค่ะ อืม มากินแบบนี้ได้ค่ะ ให้บางๆกัน เป็นคำบางๆแล้วสิคุย หอม อันนี้น้ำปลาแดก อืม มือน้ำจิ้มเลยค่ะเฮ้ยแดงจริงคือ มะม่วง มะม่วงสามฤดูฤดู มะม่วงสามฤดู หวานหวาน อืม กรุณา มองที่มะม่วงค่ะ อืม อืมใส่หัวหอมพร้อมด้วยค่ะ อืม อืม เติมน้ำปลาร้าใส่หอม อืม อืม เอาตอนปลาร้าใส่น้ำด้วยค่ะคำนี้ อืม ผู้ใดบ้างผลไม้ไหนอันคอมเมนต์มาได้เลยเด้อจ้า เมื่อเอาปลาร้าใส่น้ำ ปลาร้าตุ่มตวงปลาร้าเป็นตัวตัว One two three let's go in your in my mouth and จูดเคี้ยวเข้าไปเลยจ้า เบิ่งที่ต้นมะม่วงค่ะ อืม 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 สมที่หนึ่ง สมที่สอง สมที่สามบักกระท้อนบักต้องเนี่ย หวานด้วยจ้ะ วันนี้กันมารีวิวอันความเปรี้ยวของผลไม้จำหนีด้วยจ้า พบกันคลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมปลาร้ากินแซ่บแบบนัวๆของเอื้อเพื่อนพร้อมด้วยค่ะ สั่งได้ที่เพจกินแซ่บแบบนัวๆสองหรือโทรไปที่ ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สี่ด้วยจ้านี่ค่ะหน่วยเลยค่ะตำมะฮุ่งก็แห้งนัวด้วยค่ะเนี่ยค่ะ สนใจสั่งได้เลยค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้าสำหรับคลิปกินสมแบบยั่วๆก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ